3 ทริคง่ายๆที่ต้องรู้ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดดอกเบี้ยต่ำยังไงให้ปิดยอดเร็ว เทคนิคที่ 1 โปะเพิ่มทุกๆเดือน อยากผ่อนบ้านหรือคอนโดให้หมดไว ต้องโปะ ถ้าคุณผ่อน10,000 บาทต่อเดือน แล้วเพิ่มไปอีกเดือนละ 2,000 เป็น 12,000 ก็สามารถทำให้ยอดหนี้เราลดลงมากขึ้น เพราะเงินที่จ่ายหรือโปะเข้าไปนั้น จะไปหักเงินต้น 100%แต่หากต้องการให้ผ่อนหมดใน 10 ปี ให้โปะทุกๆเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวด จะลดเวลาในการผ่อนได้ถึง 3 เท่า หรือหากคุณต้องการโปะเป็นเงินก้อน ก็สามารถทำได้เช่นกัน เทคนิคที่ 2 ครบ 3 ปี รีไฟแนนซ์ เมื่อเราผ่อนครบ 3 ปี การกู้ของเราจะหมดโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำกับธนาคาร ในปีที่ 4 ดอกเบี้ยจะลอยตัวขึ้นตาม MRR ดังนั้นต้องทำการรีไฟแนนซ์ รีไฟแนนซ์เป็นการที่เราไปกู้กับธนาคารอื่นที่จ่ายดอกเบี้ยต่ำมาโปะกับธนาคารเดิมที่เราเคยกู้ โดยการที่เราไปกู้กับธนาคารใหม่ เราก็จะมีสิทธิ์ได้ข้อเสนอ 3 ปีแรกด้วย ดังนั้นการรีไฟแนนซ์ทุก 3 ปี จะช่วยให้เราได้อัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่เสมอ ข้อควรระวัง อย่าลืมดูเงื่อนไขสัญญาระยะเวลาการรีไฟแนนซ์กับธนาคารเดิม หากเรารีไฟแนนซ์ก่อนระยะเวลาที่กำหนดในสัญญากู้ก็จะเสียค่าปรับ เทคนิคที่ 3 ชำระค่างวดให้ตรงเวลา ประวัติการจ่ายค่างวดที่ตรงเวลาไม่มีการเลทเป็นการสร้างเครดิตที่ดี หากเรามีเครดิตที่ดีอย่างน้อย 3 ปี จะช่วยในการขอรีไฟแนนซ์หรือขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิม เราจะมีโอกาสได้รับข้อเสนอดอกเบี้ยที่ดีมากขึ้น ยิ่งเครดิตดีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น ถ้าคุณต้องการผ่อนบ้านหรือคอนโดให้หมดเร็ว และไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยบาน อย่าลืมนำทริคนี้ไปใช้นะคะ